สวัสดีครับผมคุณณัฐทัพแอนนะครับเป็นพนักงานขายของทางร้าน The One Home นะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมร้าน The One Home กันนะครับและผมมีสินค้าดีๆนะครับจากทางร้านมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับถ้ายังไงเรียนเชิญเพื่อนๆเข้ามารับชมในร้านก่อนนะครับขอเรียนเชิญครับ สวัสดีครับผมคุณณัฐทัพแอนนะครับพนักงานขายของทางร้าน The One Home นะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับหรือให้ความรู้เกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับ ในการใช้นะครับสว่านไร้สายนะครับและประโยชน์ของมันนะครับสว่านไร้สายนะครับพร้อมแบตเตอรี่ของ Pumpkin นะครับยี่ห้อนะครับ Pumpkin นะครับรุ่น J12BID1504 ขนาด 12 โวลต์นะครับสว่านไร้สายตัวนี้นะครับ เป็นสว่านคุณภาพนะครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นสำหรับงานเจาะทั่วไปงานไม้หรืองาน DIY ต่างๆนะครับ หรืองานยิปซัมนะครับงานพลาสติกหรืองานฝ้านะครับงานเจาะฝังเพดานนะครับเป็นต้นนะครับโดยมีเครื่องที่มีขนาดกระทัดรัดนะครับ เหมาะสำหรับใช้ในงานในที่แคบนะครับ ตัวเครื่องนะครับมีน้ำหนักเบานะครับช่วยเพิ่มความสะดวกความคล่องตัวในการใช้งานนะครับมอเตอร์นะครับแบบไร้นะครับแบบไร้สายนะครับแปรงถ่านมีประสิทธิภาพสูงครับมีขนาดหัวจับสว่านนะครับอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรนะครับสวิตช์นะครับสามารถปรับได้ทางซ้ายขวานะครับมีความแรงบิดได้ 2 ระดับนะครับ และมีไฟนะครับ LED นะครับช่วยความสว่างในการทำงานนะครับและยังมีแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะครับขนาด 1.5 แอมป์นะครับจำนวน 2 ก้อนให้ด้วยนะครับสำหรับงานซ่อมแซมนะครับหรือติดตั้งทั่วไปนะครับผมจะมาลองความเร็วรอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แบตเตอรี่นะครับเราชาร์จเอาไว้นะครับสามารถเสียบใส่อย่างนี้เลยครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถนะครับนำแบตเตอรี่นะครับมาเสียบชาร์จได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาซื้อได้ที่ร้าน The One Home นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลมดแดงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับและสาขาของเรานะครับที่ดอนปูนะครับตำบลดอนปูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ทาง Shopee The One Home นะครับ แอดไลน์ One Home VS นะครับ Facebook One Home หรือสามารถโทรเบอร์นะครับ 0949536464 นะครับ One Home หนึ่งเดียวความสุขคือบ้าน สวัสดีครับ